ขึ้นไปชั้นหนึ่งนะครับ
ครับครับครับ
ครับผม
พระรามเก้านะครับโอ้ตึกสวยๆประเทศไทยครับสวยครับ <laughs> วันนี้ฝนจะตกครับ อะไรอย่างงี้จะมา แต่ไม่เข้าทางกรุงเทพครับ ไปเข้าทาง ภาคเหนือครับภาคเหนือเตรียมตัวรับน้ำท่วมนะครับ <laughs> ติด สวัสดีครับสนามบินสุวรรณภูมิโอ้โหนี่ครับการบินไทยและคุณท้อฟ้าครับ
ก็ถึงแล้วก็จ่ายเงินสดหรือสแกน
ครับถึงสนามบินนะครับ สุวรรณภูมินะครับ
เดี๋ยวไอ้พวกไอ้นี่มันชอบเหมือนมันไล่
ต้องจ่ายเลยไหม
ใช่ครับ
จ่ายก่อน
จ่ายเลยก็ดี
ครับ สนามบินนะครับ ครับ ครับถึงเวลาตอนนี้มาถึงกี่โมงนะตู อะไรนะ
3:20
อะไรนะ3:20ครับ15:00 หาของกินครับ
วันนี้เริ่มหิว
กินอะไรดีครับกินอะไรดีครับ
กำลังหิวค่ะ
ก็มาถึงสนามบินนะครับ หาอะไรกินครับ <laughs> หาของกินกันครับ
Have you seen Muay Thai?
หาอะไรโอ้
Have you seen Muay Thai?
อะไรนะ
Have you seen Muay Thai?
Have you seen มวยไทย <laughs> โอ้มาดูชาตาหมูเอาลูกมาแต่ไกลมาดูชาตาหมู
เอาไหม เอาอะไร เอาชา
โอเคครับ
ชาไทย ชาไทย สั่ง
สนามบินครับ8 กันยายนครับ ส่งลูกไป เฉิงตู ไชน่า สวัสดีครับ
ปูปู
ไปทำไมถึงสนามบินครับก็เราก็จะ ไปเช็ค พาสปอร์ตไปยื่นนะครับเพื่อให้เคาน์เตอร์เปิดแล้วก็ไปเช็ค ได้ตั๋วเครื่องบินเนาะ จากนั้นก็จะไปดูว่าเปิดรถที่ delay ประมาณ30 นาทีเราจะ2 ทุ่มจากทุ่ม 25เป็นประมาณ2 ทุ่ม 15 10 นาทีประมาณนี้ครับ เราก็จะไปเช็คกระเป๋าโอเคครับไปครับตอนนี้เวลาประมาณ 15:30 นาที เนาะโอเค <laughs> เวลาเรื่อยนะโอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ ขาเข้าประเทศครับ เอากระเป๋าหนักครับตอนนี้หนัก เราเอากระเป๋ามาใส่ เดี๋ยวไว้ลากรถเครื่องบินเรามาดูครับการลากรถครับ ก็เลยคิดว่าจะหนักครับ นี่ไปไหมนี่ล็อกครับอันนี้คุณกดครับ โอ้เท่ครับเท่เท่เท่แอ รักเด็กขนกระเป๋า รักเด็กขนกระเป๋าทุกคนนะครับ ทั้งรักทั้งรับเด็กขนกระเป๋านะครับ รับเด็กขนกระเป๋าทุกคนนะครับ ครับหน้าตาดีครับเรากันครับ รับทุกคนนะครับ
เฮ้ยแม่KFC หอมมาก
ไปหลังไปหลัง ไม่หนักครับ ของกระเป๋าก็ไม่หนักครับสามกระเป๋าก็ไม่หนักครับวันนี้เรามา รับเด็กเข้ากระเป๋าไหมครับหน้าตาดีครับหล่อเหลาเอาการ วันนี้เรามาดูกระเป๋า สบายๆครับ หนึ่งใบสองใบครับ ใบละ50 บาทนะครับ สนใจไหมครับรับสักใบไหมครับ รับเด็กคนกระเป๋าก็ได้ครับเอาไปถูบ้านก็ได้ ขอข้าวใส่มือก็พอ รับเด็กคนกระเป๋าไหมครับ W ตรงไหนครับ W ครับ W อยู่ไหน W อยู่ไหนครับ W ครับ เซินเจิ้น สายการบิน แอร์ไชน่าเซินเจิ้นครับ ทุ่ม 25ครับเสียเวลาครับกลายเป็น2 ทุ่ม ครับ โอ้ไทยแลนด์ครับอันนี้ สวยมากครับสวยมาก This is the Suvarnabhumi Airport from Thailand. I'm looking for the W section. Where is W section? Section W. Okay. China. China.
พี่ไก่ค่ะ
Where W? เดี๋ยวชั่งน้ำหนักกระเป๋ากันนะครับ เซินเจิ้น เฉิงตูหรือเซินเจิ้นเฉิงตู เซินเจิ้นเซินเจิ้น เดี๋ยวไปชั่งกระเป๋าตรงไหนเนาะ ถ่ายพ่อด้วยครับนั่งมาครับต่อไปจะไปชั่งกระเป๋า ว่า อันนี้20 กิโล แต่จ่ายค่าระวางอันนี้กี่กิโลไม่เกินครับไปกันเลยครับ ผ่านได้เอ่ย
ได้กี่โลครับ อ๋อน่าจะได้
ชั่งกระเป๋าครับ 20.2 ครับไม่เกิน 23 กิโลครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ ค่าหยอดเหรียญ10 บาทเหรียญไทยนะครับถ้าไม่มีก็เอาแบงค์พันมา เอาไปก็นั่งคอยประมาณตอนนี้ประมาณ4 โมงเนาะประมาณสัก 5 โมง 6 โมง 5 โมงก็น่าจะเปิดให้รับตั๋วแล้วเอาพาสปอร์ตไปแลกที่ห้อง W เราอยู่ไหนไม่รู้ W เนี่ยเราอยู่ตรงไหนนู้นสุดท้ายเลยครับเราก็แลกครับตอนนี้ก็เตรียมตัวตอนนี้ก็ไปรีแลกซ์ไปหาเข้าห้องน้ำข้างๆครับด้วยนี่ครับคนเต็มเลยครับ รับ ครับ ครับสวัสดีครับ